สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M6040SU ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 60 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบ 2,434 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรา แรงเต็มพลังกับรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M6040SU คันนี้นะคะ สินค้าใหม่ค่ะ ตัวนี้จดทะเบียนปี 55 นะคะ รถจดทะเบียนปี 55 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าจากตราช้าง พร้อมกาดกันกระแทกนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดินหน้า และด้านหลังคันนี้นะคะ เราติดตั้งเป็นผานไถตราช้างไว้ให้นะ นี่เลยค่ะ เป็นผานไถตราช้างสำหรับคันนี้นะคะ DH247H นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ รถสวยนะคะ เช็คสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้นะคะ พร้อมไถไร่ไถนาได้เลยนะคะ งานดันงานไถคันนี้พร้อมมากๆค่ะ สภาพยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางเดิมคู่ตัวทั้ง 4 เส้นนะคะ ตัวยางสภาพสวยนะสำหรับคันนี้ค่ะ กับรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M6040SU คันนี้ จดทะเบียนปี 55 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถ พร้อมใบมีดดันดินาและผานไถราคาเพียง 458,000 บาทเท่านั้นนะคะ 458,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ค่ะคูโบต้ารุ่น M6040SU คันนี้นะ ตัวเครื่องยนต์แน่นๆนะคะ มาดูชั่วโมงทำงานกันค่ะ คันนี้นะคะ ชั่วโมงทำงานนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 953 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยทำงานน้อย 953 ชั่วโมงค่ะ ระบบเกียร์นะคะ เกียร์หลักนะคะ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังค่ะ พวงมาลัย power นะคะ ขับขี่ง่ายคล่องตัวค่ะ บริเวณเบาะนะคะ ตัวเบาะนั่งนุ่มๆนะคะ ตัวหลังคางามๆค่ะ รถเช็คสภาพพร้อมใช้ยางสวยเดิมทั้ง 4 เส้นนะคะสำหรับคันนี้นะ ยางสวยเดิมทั้ง 4 เส้นนะคะ ด้านท้ายค่ะ ตัวนี้นี่เลยค่ะ PTO พร้อมใช้นะคะ เกาะตัวตัดหญ้าเกาะโรตารี่ได้เลยนะคะ อุปกรณ์ด้านหลังคันนี้เราจัดเป็นผานไถไว้ให้ สามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะคะ เป็นหางตัดหญ้า เป็นตัวโรตารี่จอบหมุน หรือเป็นผานบุกเบิกได้ อุปกรณ์ด้านหลังเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมตามความต้องการใช้งานของคุณลูกค้าได้เลยนะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ แทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M6040SU คันนี้นะคะ ตัวเครื่องยนต์สวยๆนะนี่ค่ะ แรงดีไม่มีตกนะคะ พร้อมทำงานทุกระบบ จดทะเบียนปี 55 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินนาแล้วก็ผานไถราคาเพียง 458,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ 458,000 บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ